โอ้แมงมุมอะไรเนี่ยแปลกจังเลยตัวเล็กนิดเดียว แต่วิ่งไวมากเลย ดูแมงมุมวิ่ง อุ้ยกระโดดด้วย โอ้ไปเกาะ กาบกล้วยแห้งๆโอ้กระโดดขึ้นด้วยโดดขึ้นด้วยนี่ อ้าว โอ้กระโดดเก่งมากเลยดูสิ โอ้โห จะไปขึ้นต้นกล้วยแล้ว นั่นแน่แน่กระโดดเก่งจริงๆ แมงมุมจะไปขึ้นต้นกล้วยแล้วโอ้โหปีนขึ้นต้นกล้วยเลย แมงมุมไปขึ้นต้นกล้วยแล้ว ตัวเล็กนิดนึงเองนะคะสีสวยด้วย แต่ตัวเล็กมากๆแน่อยู่นี่ แมงมุมตัวเล็กมาก โอ้โหกระโดดเก่งจังเลย แมงมุม ขึ้นต้นกล้วยปีนต้นกล้วยใหญ่เลย ค่อยๆปีนค่อยๆปีน โอ้โห ปีนเก่งมากแมงมุม ตัวเล็กนิดนึง ดูสิคะ โอ้โห แน่แน่กระโดดเก่งกระโดดเก่งไปแล้ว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  ขึ้นสูงมากเลยขึ้นสูงมากเลย เห็นไหมคะแมงมุมขึ้นสูงมากเลย แน่เห็นแล้วตัวเล็กนะเนี่ยแต่ปีนเก่งกระโดดเก่งมากแมงมุม ปีนสูงมาก ขึ้นโหจะยอดกล้วยแล้วนะคะเนี่ย ดูสิ ตัวเล็กจริงๆ พยายามกระโดด โอ้ แมงมุมพยายามกระโดด แน่ ขยายขยาย โอ้พองก้นพองก้นกระดกก้นใหญ่เลยกระดกก้นใหญ่เลยแมงมุมกระดกก้นใหญ่เลย แน่ดีลาแมงมุมน้อย น่ารักจริงๆ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ไปแล้วขึ้นสูงแล้ว โอ้ปีนขึ้นยอด ต้นกล้วยแล้วแมงมุมกระโดดโอ้โห ดูสิคะ ขึ้นสูงมาก โอ้จะถึงยอดหรือเปล่าเนี่ยลุ้นกันนะคะ สงสัยจะถึงยอดกล้วยก่อนแล้วมั้ง แน่สุดนะโอ้